สวัสดีครับผมอุนจิแมนนะครับวันนี้ผมจะมาสอนเล่น Puppet Master นะครับว่าจะมีเทคนิคอะไรบ้างเราก็ไปดูกันเลย เริ่มจาก skill เลยนะครับ skill หนึ่งก็คือจับศัตรูเป็นเวลา 2.5 วินาทีนะครับขั้น 1ถ้าขั้น 4 ก็จับเวลา จับศัตรูได้ถึง 4.75 วินาทีเลยนะครับ แต่โอ้โห mana ใช้เยอะมากครับถึงกับ 190 เลยนะครับ Puppet Show ก็คือทำให้ศัตรูไม่สามารถควบคุมหรือ ควบคุมตัวเองได้นะครับ และจะเป็นการทำให้ศัตรูตีศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ skill 3ก็คือ Whiplash ทำให้โจมตีติด critical คูณ 2 นะครับ แล้วก็ตีกระจายเป็นรอบๆ 100% นะครับ ulti ก็คือจะวางตุ๊กตา ที่มีพลังชีวิตอยู่นะครับแล้วก็ ตีตุ๊กตาไปครับสร้างความเสียหาย 140% ของเลือดตุ๊กตาด้วยนะครับ ก็ถือว่าแรงมากๆเลยนะครับ skill นี้ การอัพ skill นะครับ ถ้าเราดูตามไกด์นะครับ เวล 7เขาจะอัพ skill 3เต็มนะครับเดี๋ยวเรามาดูอัพ skill ตามไกด์เลยนะครับ อัพ skill ตามไกด์นะครับว่ามันดีหรือเปล่า
Know the power of an immortal.
สมมติเราอยู่เดี่ยวๆกับศัตรูครับ
Don't be afraid.
เราไล่ฆ่าแล้วครับเราเวล 7
This seems familiar.
เราไม่สามารถ ฆ่า ตุ๊กตาได้ภายใน
Let's do this.
combo เดียวนะครับ เนื่องจากเรายิงช้าอยู่ครับ เรา damage ยังไม่เยอะสมมุติเรามี item ประมาณนะครับ Stream Boots กับ Amulet นะครับ ลองอีกครั้งนะครับว่าจะฆ่า ตุ๊กตาได้หรือเปล่า
What are we waiting for?
ถ้าไม่มีเพื่อนมาช่วยนะครับ
I'm not scared. Help me take back this.
ก็ไม่ได้อยู่ดีนะครับ
What are we waiting for?
แต่สำหรับผมจะอัพ skill ประมาณนี้นะครับลองดูนะครับ ที่เวล 7ผมอัพ ulti ไว้ 1 skill 3ไว้ 3 skill 2ไว้ 1แล้วก็ skill 1ไว้ 2นะครับ ลองมาดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ
This seems familiar. Let's do this.
Help me take back this land.
สังเกตครับที่ตุ๊กตานะ ครับ
Prepare to do battle.
ทำให้ตุ๊กตาตายพอดีเลยนะครับ ก็คือเรามีโอกาสทำ damage ได้สูงสุดนะครับสำหรับ ulti เรา ลองอีกครั้งนะครับ
This seems familiar. Let's do this. Help me take back this land.
ก็ ตายอยู่ดีครับ
All for my people!
เมื่อกี้เราลองแบบตีแบบ skill คีเรา เหลือครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวเราลองเหลือให้เหลือครั้งที่4นะครับ ให้เราตี4ทีก่อนแล้วค่อยคีนะครับ อันนี้เมื่อกี้เราทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองอย่างนี้ โอเค ว่าจะเป็นยังไงครับ ว่าจะทัน หรือเปล่า
Prepare to do battle. Take me to the action.
ผลลัพธ์ก็ตายพร้อมกันนะครับ ตายเหมือนกันนะครับ
Help me take back this land.
ผมจึงเอา skill 1ไว้2นะครับ เพื่อแบบ เพิ่มระยะการจับไว้อีก 0.75 วินะครับ ทำให้เราสามารถฆ่าตุ๊กตาได้นะครับ ulti เราก็จะได้เต็มประสิทธิภาพนะครับ ulti เราจะมี damage เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแรงขนาดไหนครับ ตัวนี้
This seems familiar.
ศัตรูมีเลือด600นะครับ640
What are we waiting for?
เหลือเลือดประมาณ60กว่าๆครับ ก็ โดนไปประมาณ580อะครับ580ถือว่าเยอะมากนะครับ แทบจะไม่มีตัวไหนทำ damage ได้ขนาดนี้เลยนะครับ ที่ ulti level 1นะครับ ถ้าเลือดศัตรูต่ำกว่า เหลือประมาณ500นี่ตายแน่ๆครับ และถ้าตัว support มาเจอนี่
The earth, it's vibrating.
ช่วงต้นเกมนี่พลังประมาณไม่เกิน600 700ตายชัวร์ครับ แต่ส่วนใหญ่ ฮีโร่ที่มา hard lane ก็จะเป็นพวกอึดๆนะครับ ถ้าไม่ใช่เป็นพวกที่หลบหนีได้เก่งนะครับ ก็เราก็ต้องต่อไปก่อนครับ ยิงต่อไปเรื่อยๆ จนได้ พลังที่ต้องการแล้วเราก็ใช้ combo ครับ ใช้ skill ต่อไปเรื่อยๆ ค่อยใช้ combo ทีหลัง
Help me take back this land.
การใช้ ulti นะครับ มันจะมีแบบ skill 3นะครับ skill 3แบบเหลือตัวเลข1นะครับ ก็คือ เราจะตีคีย์ ครั้งแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันแรงกว่าหรือเปล่า เรามาลอง ulti นะครับ แล้วก็ skill ปึก ปึก ลงคีย์ครั้งสุดท้ายนะครับ เลือดศัตรูเหลือประมาณ 60 นะครับ
This seems familiar.
เดี๋ยวเราลองจะไม่ลงคีย์ครั้งสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวลองให้มันเป็นเลข 4 นะครับ
Help me take back this land.
ดูว่าเลือดจะเหลือเท่าไหร่นะครับ เลือดเหลือ 100 กว่าๆนะครับ
What are we waiting
จากเลือด 60 ต่างกันประมาณ 50-60 นะครับ อันนี้เราก็แล้วแต่ item ด้วยนะครับว่า จะทำยังไงให้ลงคีย์ครั้งสุดท้ายนะครับ หรือว่าสนใจครับช่วงแรกๆเพราะเราออก item มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ ช่วงหลังๆก็ไม่ต้องสนใจอะไรมากครับ damage ต่างกันนิดเดียว
Help me take back this land.
เราลองอีกครั้งนะครับ ลองอัน skill 3เหลือเลข 1นะครับ ว่าจะได้ damage 60 เท่าเดิมหรือเปล่า ไม่ใช่เลือด 60 เท่าเดิมหรือเปล่า
This seems familiar.
เลือด 60 เท่าเดิมนะครับ เดี๋ยวลองเหลือเลข 4 อีกครั้งนะครับ
Take me to the action.
ว่าเลือดจะเหลือเท่าเดิมหรือเปล่าครับ
The earth, it's vibrating. Take me to the action.
เลือดเหลือประมาณเดิมนะครับ สรุปก็คือถ้าให้เลข skill 3เหลือ 1อ่ะ damage จะแรงมากๆเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ถ้าลองจังหวะการ kill อย่างเงี้ย
What are we waiting
เลือดศัตรูเหลือต่ำกว่าที่เราต้องการแล้วยังไงเราก็ฆ่าได้นะครับต้องประมาณ500เลือดเหลือ500อย่างเงี้ยฆ่าได้ แต่ถ้าจะดีๆก็คือ skill 3ให้เหลือ1ครับ ชัวร์เลยครับดูอีกครั้งนะครับ คีย์ครั้งสุดท้ายนะครับที่เลเวล7แต่ถ้า item เราเพิ่ม damage มากอย่างเงี้ยตุ๊กตาเราก็ต้องเลือดก็เปลี่ยนไปอะไรตุ๊กตาเราก็ยิงแรงเราก็อาจจะไม่จบภายในการคีย์ครั้งสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมบอกว่ามาตรฐาน item ที่ออกประมาณนี้นะครับ ช่วงแรก ก็ให้ skill 3ให้เหลือ1นะครับ ถึงจะแรง แต่ตรงนี้ก็มีผลไม่มากอย่างที่บอกไป ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ skill ulti เรามา ต่อกันที่
What is it you want from me?
การใช้ skill 2นะครับ skill 1คงไม่ต้องพูดอะไรมาก เพราะว่ากดใช้ไปปุ๊บ
This seems familiar.
ศัตรูก็ จะโดนจับนะครับ ประมาณนี้ครับ
All for my people.
เนี่ยศัตรูเนี่ยพยายามอย่าวิ่งให้มันย้อนกลับไปมันจะเสีย
Don't be afraid.
เวลาครับ
I'm not scared.
เราพยายามแบบหยุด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 ถ้าสมมติเราโดนนะ ครับ
All for my
พยายามหยุดอยู่ตรงปลายๆหน่อยอ่ะเผื่อหมดปุ๊บเราออกตัววิ่งได้เลยไม่ใช่ย้อนกลับมาตรงจุดเดิมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับอันนี้ skill 1 ของ
Let's do this.
Puppet นะครับ เรามาดูต่อ skill 2เลยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ก็คือ ทำให้ศัตรูอ่ะไม่สามารถบังคับตัวเองได้นะครับ เนี่ยถ้าสมมติเรา up skill 1นะครับ รัศมีต้อง250อ่ะ มันใกล้มากอ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าใกล้มากขนาดไหน เนี่ย ต้องให้ศัตรูอยู่ในระยะวงเล็กๆเนี่ยครับถือว่าใกล้มาก เราต้องเดินมาใกล้ๆอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าต้องมีศัตรูหรือว่าอะไรอยู่ใกล้ๆ ตรงจุดที่ศัตรูยืนอยู่นะครับศัตรูถึงจะไม่สามารถทำอะไรได้ที่เลเวล1นะครับ แต่ถ้าอัพเลเวล4ก็ประมาณ400ครับ ประมาณนี้ครับ400และ400ไปลองดูนะครับว่า แต่เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ400ก็ถือว่าโอเคขึ้นมานิดนึง เราลองใช้ skill 2นะครับ สมมติเราอยู่ห่างอย่างเงี้ย skill 2ไปปั๊บระยะ skill เรา700ไง เราใช้ไปปั๊บ ศัตรูก็สามารถเดินได้ปกติ
Why do we leave?
ใช้ skill ได้ปกติ ก็ เหมือนว่าไม่โดนอะไรครับ
Prepare to do battle.
แต่ว่าถ้าเราอยู่ในระยะ400หรือมีใครอยู่หรือมีอะไรตัวอะไรอยู่ในระยะ400นะครับ ศัตรูก็จะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ
Land.
เหมือนโดน stun แต่ว่าเหมือนโดนบังคับให้สู้อ่ะ นั่นแหละครับ แต่ว่า ถ้ามีตัวที่ศัตรูยิงอยู่นะครับตายนะครับศัตรูก็จะหลุดจาก skill 2ทันทีนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าหลุดจริงหรือเปล่า
Take me to the action. Don't be afraid.
อ้าวยิงไม่ตาย
This seems familiar.
งงแป๊บ เอาใหม่อีกครั้งนะครับ เอาเปลี่ยนตัวมั่ง
I'm not scared.
อ๋อ ที่ยิงไม่ตายเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมเล่นเป็นตัวผมเองนะครับ skill 2จะไม่สามารถฆ่าเพื่อนได้ skill 2จะไม่สามารถฆ่าเพื่อนได้นะครับ
I think I see them.
ผมก็ว่าทำไมไม่ตาย skill 2ไม่สามารถทำให้ฆ่าเพื่อนกันเองได้นะครับ ก็ทำให้ HP เหลือแค่2
All right, I heard you first time.
ก็เมื่อศัตรูฆ่าปุ๊บศัตรูก็จะหลุดระยะไปเลยนะครับ การ combo skill ของ Puppet Master นะครับ ให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็คือเราต้องสามารถเข้าประชิดศัตรูได้นะครับ ก็คือได้ Wind Walk มาได้ rune Wind Walk มา หรือว่าออกเป็นผ้าคลุม Wind Walk ก็ได้นะครับ บางคนบอกว่าอ้าว PK ก็สามารถไปชิดศัตรูได้ แต่ว่า PK มันก็ประมาณ 2,000 นะครับ Wind Walk ก็ประมาณ 3,000 ต่างกันพันเดียว Wind Walk ได้ damage ด้วยนะครับ ได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มด้วย สามารถเข้าไปชิดศัตรูได้เหมือนกันนะครับ ก็เลือกเป็นออกผ้าคลุม Wind Walk ดีกว่านะครับ ก็เราจะได้เข้าไปชิดศัตรูได้นะครับ เดี๋ยวลอง skill ulti ก่อนนะครับ
I think I see them.
ไม่เข้าไปชิดศัตรูนะครับ ไม่ใช่ combo พอที่เราเลเวล10นะครับ ที่เราเลเวล10
I made this puppet just for you.
The earth,
ศัตรูเหลือเลือดประมาณ
it's vibrating.
1,100 นะครับ ลองอีกครั้งนะครับ
Dash of my I made this puppet just for you.
เท่าเดิมนะครับ
Help me take back this land.
อันนี้เราลองประชิดศัตรูนะ ครับ
All right, I heard you first time.
Wind Walk เข้าไป
Going to be some hot, rough baby this evening.
ulti เลยหรือว่าจะ skill 2ก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวผมลอง ulti เลย แล้วก็จิ้ม skill 2นะครับ
This puppet just for you. Game where I win and you lose.
Help me take back this land.
Time flies when you're having fun with the living.
เอามาอีกครั้งนะครับ นี่เหลือเลยประมาณ200นะครับ
Who have we here? All right, I heard you first time.
ulti เลยนะครับ
I made this puppet just for you. Going to be some hot, rough baby this evening.
What are we waiting?
เมื่อกี้ผมมองไม่ทันว่าศัตรูยิงเราเมื่อตอนไหนนะครับ อีกครั้งหนึ่ง นะครับ
All right, I heard you first time.
Help me take back this land.
Going to be some hot, rough baby. I made this puppet just for you.
ศัตรูเราก็แทบจะไม่ได้ขยับตัวเลยนะครับ
The earth, it's vibrating.
เห็นมาศัตรูนี่เลือดลดไปเยอะมากนะครับ ประมาณ
Take me to the action.
1,200 นะครับ 1,300 นะครับ โดยประมาณนะครับ จากที่เลือด ลดประมาณ500กลายเป็น 1,300 ครับ คือแรงมากๆ แต่ว่ามันจะมีอยู่ข้อติดอยู่ข้อหนึ่งครับ เมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับ ก็คือผม ulti ไปอย่างเงี้ยยิงศัตรูไปปุ๊บ
What is it you want from me?
เมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะครับ ulti ไปปุ๊บ
The earth,
เอาใหม่นะครับ
it's vibrating.
ผม ulti ศัตรูไปปั๊บ แล้วผมยิงทีนึงปุ๊บ ผม skill 2ใส่ศัตรู ศัตรูตีตุ๊กตาไม่ตายครับ เนื่องจากเป็นชื่อเดียวกันนะครับ
Familiar.
ถ้า2ไม่สามารถทำให้ทีมเดียวกันตายได้นะครับ ก็เลยตุ๊กตาก็เลยไม่ตาย มันก็เลยมีผลพลอยได้ ไปนะครับ
Help me take back this land.
มันก็เลยไม่ประสิทธิภาพเท่าไหร่เราลองเป็นเลเวล4 เลเวล2นะครับ ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไง อ้าว เลเวล2นะครับ โอเค
What is it you want from me?
ผมว่าเลือดของมันอาจจะไม่พอ เลือด 2,000 นะครับ เลเวล2เลือดหุ่นมีพลังชีวิต 750 ความเสียหายแรงขึ้น 160% นะครับ ลองดูนะครับเอาธรรมดาก่อนนะครับ
The earth, it's vibrating.
เลือดหายไป 1,000เลยครับ ulti ตัวไหนบ้างครับ มี ulti ที่เลเวล2ทำให้ศัตรูเลือดหายไป 1,000 นะครับ ไม่มีนะครับ
What are we waiting for?
และอันนี้ลอง combo นะครับมุดวิ่งเข้าไปประชิดตัวครับก็ ประมาณนี้ครับ
What is it you want from me?
เลือดลดไปประมาณ 1,700 นะครับ combo นี้ ที่เลเวล11 ก็คือ ทุกตัวก็จะมีประมาณเลือดไม่เกิน ไม่เกินประมาณ 1,500 นะครับ ส่วนใหญ่ประมาณที่เลเวล 11 นะครับ ถ้าไม่ใช่คนที่แบบรวยจริงๆตัวแท้งอะไรเงี้ย เลือดไม่น่าจะเกิน 1,500 นะครับ โหเรียบร้อง รับรองเรียบร้อยทุย คือรับรองครับ combo นี้ก็คือทำให้ศัตรูตายแน่นอนนะครับ แต่เราก็ต้องออก item ชิ้นนี้ด้วยนะครับ Assassin Shroud นะครับ เมื่อเราได้นี่ศัตรูนี่เริ่มผวาแล้วครับณจุดๆนั้นเราก็หาศัตรูคิวไม่ได้นะครับ
The earth, it's vibrating.
ก็การ combo ก็มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวลองอีกครั้งนะครับ เมื่อกี้อาจจะยังไม่กระจ่าง อันนี้ลองยิงก่อนเลยนะครับ ยิง wind walk แล้วยิงก่อน ก็ได้เหมือนกันนะครับ
This seems familiar.
แต่ เราต้องกดไวๆมากนะครับ ต้องกดให้ไว wind walk ยิงปุ๊บเราต้อง ulti แล้วก็ skill 2ให้ทันนะครับ เผื่อศัตรูนี่มี stun มีอะไรอย่างเงี้ยหยุดเราไว้ได้ทัน
Help me take back this land.
แต่ถ้าเรารู้ว่าตายชัวร์ใน ulti เราก็ไม่ต้องยิงก็ได้นะครับ เพราะเราดูจากเลือดก็ น่าจะพอจะรู้นะครับ
Take me to the action.
ถ้าเลือดมี1,000 เดียว ulti level 2ยังไงก็ตายนะครับ เราก็ อันนี้ครับ ไม่ต้อง wind walk ยิงก่อนก็ได้นะครับ เพื่อให้ศัตรูไม่สามารถขัดขืนได้นะครับ ถ้าเรา wind walk เข้ามาอัน ยิงก่อนปุ๊บมันจะเสียจังหวะประมาณนิดนึงอ่ะ ถ้าศัตรู เห็นทันแล้วศัตรูมีเฮกมีอะไรก็ เป็นระเบียบอะครับ เรียบร้อยครับ ถุย ก็ ประมาณนั้นครับ
What are we waiting for?
อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคการใช้นะครับ ว่าจะยิงก่อนหรือว่าจะ ulti ก่อนก็แล้วแต่ ตามถนัด ถ้าศัตรูเป็นตัว late นะครับ เราก็ไม่ควรที่จะ wind walk ไปแล้วก็ ulti เลยนะครับ เราควรจะยิง1ทีก่อน เพื่ออะไร เพื่อให้ skill 3 cooldown นะครับ เราไม่อยากให้ splash โดนตุ๊กตาในจังหวะแรกนะครับ เพราะว่า ถ้าเรา splash โดนตุ๊กตาในจังหวะแรก ตัว late ของฝ่ายตรงข้ามอะครับ เขามี damage มาก เขาฟันอีกที2ทีตุ๊กตาเราก็ตายแล้วนะครับ และจังหวะนั้นอะ skill 2เราจะหมดทันทีนะครับ จาก4วิ skill 2เราจะหมดทันทีปุ๊บศัตรูก็สามารถหลบหนีได้ หรือว่าสามารถวิ่งหนีได้อะไรเงี้ย ทำให้แบบ ไม่ได้ skill ulti เต็มประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า ถ้าเรา splash จังหวะแรกมันจะเป็นยังไง
Take me to the action. Prepare
เห็นไหมครับ เขาจะหลุดไวมากอ่ะ
What are we waiting for?
เขาจะหลุด ulti เราไวมาก แต่ถ้าเราไม่สแปะในจังหวะแรกนะครับ ไม่ใช่ละ เมื่อกี้จริงๆเขาต้องขยับได้แล้วนะครับ เพราะว่าตุ๊กตาเราตายแล้ว แต่ว่ามันเป็น ชื่อของผมอ่ะ ผมทดสอบอ่ะ skill 2ไม่สามารถทำให้เพื่อนตัวเองตายได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อย่างที่บอกไปก็คือ ถ้าเป็นตัว late อย่างเงี้ยเขาฆ่าตุ๊กตาเราได้อยู่แล้ว เราไม่ควร ยิงจังหวะแรกให้ splash โดนเขาอะครับ
It's vibrant.
เพื่อที่ skill 2เราจะได้อยู่นานๆนะครับ แล้วเราจะได้ตีเพิ่มขึ้น 1-2 ทีนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ